โอเค ก็กล่าวสวัสดีครับ วันนี้จะพามายกเลิกนะฮะ วิธีการสมัครนะครับผม ของ PUBG Mobile นะฮะ <coughs> ผมสมัครด้วยเบอร์มือถือนะครับ โอเค เราก็กดเข้ามาที่อีเมลนะฮะ จะเห็นข้อความแบบนี้เด้งเข้ามานะฮะ วันนี้เลย โอเค ให้เลื่อนลงมาตรงนี้ โอเคนะครับผม เราก็กดไปที่ดูประวัติการสั่งซื้อนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้นะฮะ เราต้องชำระเงินนะ ตลอดเลยทุกเดือนนะฮะ <coughs> โอเค แล้วเราก็มานี่นะครับ บริการสมัครนะครับผม ให้กดจัดการนะฮะ เสร็จแล้วมันจะขึ้นมานะฮะ ให้เรายกเลิกสมัครใช้บริการ หรือว่าหยุดชั่วคราวก็ได้ แต่ผมขอยกเลิกเลยแล้วกันนะครับผม อ่ายกเลิกเลยนะฮะ ก็จะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะฮะ ให้เราอ่านนะฮะผม หากต้องการหยุดนะฮะ การสมัครนะฮะ หยุด โอเค อันนี้คือแจ้งนะฮะ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนนะฮะ หากคุณหยุดชำระเงินนี่นะฮะ อ่า ยืนยัน เรียบร้อยครับผม หยุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็รอเดือนถัดไปนะฮะ วันที่ยี่สิบแปด โอเคนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ขอบคุณครับผม อ่ะ มีอีเมลเข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้